ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม สายซ้อน Enduro ครับ ก็ห่างหายจากวงการกันไปนานครับ ไม่ได้ทำคลิปลง YouTube เลยมา น่าจะรวมๆแล้วเกือบ 4-5 เดือนครับ
น้ำเนิบน้ำเนิบ
เนื่องจากสถานการณ์นะฮะ ไวรัสโควิด-19 นะครับ ทำให้ไม่สามารถขับขี่เที่ยวในแหล่งอุทยาน หรือไม่แหล่งท่องเที่ยวได้ เนื่องจากปิด เราก็ไม่สามารถไปได้ครับ ก็เลยตอนนี้ก็เหมือนจะเบาๆลงหน่อยแล้ว ปลดล็อกดาวน์ ผ่านล็อกดาวน์มาประมาณเกือบ2 เดือนแล้วครับ ตอนนี้ ก็ได้เริ่มเอารถออกมาเข้าป่าแล้วครับ ก็ไปไม่ได้ไกลมากก็แถวๆบ้าน ก็ยังมีการควบคุมตัวเอง ในเรื่องการใส่แมส การฉีดแอลกอฮอล์ พวกนี้เราก็
อะไรกันครับเนี่ย
ผมให้ความสำคัญตรงนี้ เพราะว่าเรารับผิดชอบตัวเอง แล้วก็ต่อสังคมด้วยครับ เข้าเรื่องดีกว่า ผมก็จะมาพูดเรื่องประสบการณ์การขับขี่รถ CRF 250L และ KLX 230 ABS ตัวของผมนี่เป็นตัว ABS นะครับ ต้องบอกตรงนี้ก่อน จากการใช้งานจริงของตัวผมเอง ตรงนี้ต้องบอกก่อนเลยครับว่า เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเอง ไม่ได้ไปเอามาจากไหนเลย คือการใช้งานจริงเลย CF นี่ใช้งานจริงเลยครับ 3 ปี ที่ซื้อมาเลย 3 ปี ใช้งานจริง เริ่มบุกเลย ลุยน้ำ บุกป่า ลุยไฟก็เคยลุยมาแล้ว แต่ว่าไม่ใช่ไฟแบบไฟแรงนะ เป็นไฟป่าธรรมดาเนี่ยก็ลุยมาแล้ว ก็บุกน้ำลุยไฟพูดได้ เพราะว่าเคยมาแล้ว ก็ไม่ได้ไปลุยไฟโหดอะไรขนาดนั้นนะ อย่าไปดราม่านะ ก็ตอนนี้ก็ได้ขายไปแล้ว ก็เริ่มใหม่ว่ามีความอิ่มตัวกับการขับ CRF มานานแล้ว คือมันไม่มีลูกเล่น ไม่มีคอนเทนต์อะไรใหม่ ก็ตัดสินใจขาย แล้วก็เปลี่ยนรถมาเป็น ค่ายคาวามั่งกันเนี่ยตอนแรก Honda KF 250L เป็น Honda นะ ก็เปลี่ยนมาอยากขับคาวามั่ง
กระแทกไม่สุด
ก็เลยซื้อ KLX 230L มา
กึกกึกกักเลยเหรอ
ก็ตอนนี้ก็ จะเริ่ม ผมก็จะเริ่มทำ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรก ที่ เริ่มทำ ใช้ 230 ตัว ABS เริ่มทำคลิป ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน ตอนนี้ก็ แฟนๆ FC พี่ๆน้องๆที่ เข้ามาดูในช่องผมก็ น่าจะหายกันไปหมดแล้วนะ เพราะว่าผมไม่ได้ทำคลิปนานไง ก็ต้องขออภัยด้วยครับตรงนี้
ใช่
ก็ต้องเข้าใจผมว่าตอนนี้สถานการณ์ไม่ปกติ ก็จะพยายามจะทำคลิปให้สนุกให้ดู
พอได้เลย เออ
ให้พี่น้องให้ FC ทุกท่าน
มอสขึ้นขวาเหรอ โหดแท้
ชมกันนะครับ ก็ ซับก็ขอบคุณที่ พี่น้องๆ กด subscribe มา แล้วก็
เออ
มีการคอมเมนต์มาตอบโต้อะไรกันก็
ลองดีกว่า
ขอบคุณมากครับตรงนี้ ก็พยายามทำต่อไปให้มันดีกว่าเก่าอ่ะ ผมไม่ได้เลิกอ่ะ ที่บางคนนึกว่าเอ้ย ช่องสายซ้อนจะเลิกไปแล้วบ้างไม่ได้ทำคลิปเลยเงียบเลยอะไรอย่างนี้ แต่ยังไม่เลิกครับ ช่วงนี้ก็ ต้องบอกสถานการณ์ไม่ปกติ
ค่อยๆลูบ
ก็จะมารีวิวเรื่อง CF 250 กับ KLX
ค่อยๆ
230 แตกต่างไง ก็ เอาแบบใช้งานจริงเลย ไม่ต้องพูดรายละเอียดมาก เพราะว่ารายละเอียดอะเข้าไปดูใน YouTube ได้เลยครับ เขามีมาบอกหมดแล้วไอ้ CF CC เท่านู้นอะไรเท่านี้ ระยะความสูงอะไรแตกต่างไงนะ มีคนมาบอกหมดแล้วครับตรงนี้ แต่ผมจะมาพูดเรื่องการใช้งานจริงเลย การใช้งานจริงเลยหนึ่งเลย ความสูงรถเนี่ย ผมว่าสำคัญเลย ผมให้ความสำคัญของความสูงรถแล้วนะฮะ ว่าการใช้งานจริงสมัยก่อนขับ CF ท้องต่ำมากเลย ท้องตรงเครื่องครับ จากตรง ตัวเครื่องอะถึงพื้นล่างอะ CF จะให้ความต่ำมาก แต่ในเรื่องของ KLX 230 จะให้ในเรื่องของความสูงมาก สูงกว่ากันเยอะ แล้ว สูงกับเตี้ยแตกต่างกันยังไง สูงกับเตี้ยแตกต่างไง ตรงนี้สำคัญ หนึ่งเลย เราเข้าป่าเข้าอะไร เจออุปสรรค กะข้ามหิน ข้ามไม้ ข้ามบ่อน้ำ ไม่ว่าจะข้าม สิ่งกีดขวางอะไรอะ ถ้าท้องเราเตี้ย ถ้าเราขับ skill ยังไม่เทพอะเราไม่สามารถยกล้อข้ามไปได้อะไรเงี้ย ท้องมันจะติด ท้องมันจะติดเลยเตี้ยๆครับ ถ้าเราแบบข้ามค่อยๆหยอดไปเนี่ยท้องมันจะติดตึ๊กแล้วท้องมันจะแฝนแล้วมันจะห้อยตรงเตง ตรงนี้ครับ แต่ KLX อ่ะ มันจะให้ในเรื่องความสูงมา อันนี้ สำหรับมือใหม่หรือมือเพิ่งขับอ่ะ อันนี้เลย ปุ๊บ ค่อยๆหยอดปุ๊บอ้าวท้องไม่โดนเราก็เลี้ยงคันเร่งล้อหลังแล้วก็จังติดดินแล้วก็สามารถ เคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้ต่อ อันนี้ครับ
เนี่ยตรงนี้มันหมดก้อนหินแล้ว ทางนี้บ้าง ทางนี้